ลงไปแล้วส่งไปแล้ว ไปดูได้เลย
เบียร์พี่
เหล้า
หน่อยก็ดี
อืม
<laughs>
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
ตัดเข้าสี
เออ ตัดเก้าแปดอยู่นะพี่รอทีมสุดท้ายเนี่ย
ฮะ
อันนี้เขายังไม่ยังไม่จบเลย
นรกนรก นรก
ยังไงเราอะ เขาจะแบนอยู่เนี่ยตัวดังเนี่ย
ใครอะ
ถ้าคู่ไอ้ตีมอะไรนะเขาเขาแช่งเลยเนี่ย
ฮะ <laughs>
<laughs> เต้ เบลจะเล่นด้วย งานหน้า
บอลแม่แล้วครับ ผมครับ
ผมชื่อเท่งครับบอกบอกเขาเขาไล่เนี่ยผมชื่อเท่งครับผมจะกินเหล้า
ครับ
ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เรื่องแล้วไม่รู้เรื่องเลย เห็นเห็นแก้วดิ้งดิ้งอย่างเดียว
นะอ่าโอเค จากที
แข่งกับมึงเหรอ
ถูกต้อง
ก็ตีเป้าออกอะจบนะ
ปัง เข้าถึงอยู่
มาร์ค
ไม่ได้เลยที่เชื้อ สวยดู
แม่มึงมึงมองเห็นไอ้ก้าวสวยแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยเลิกกับเมียไหมล่ะ เลิกกับเมียไหมล่ะ ไอ้ก้าวระวังเด้อมันเห็นมึงสวยแล้ว ฮะ นี่ ตอนแรกมีมีปัญหากับเมียนะเริ่มมีปัญหากับผัวอีกคนแล้ว
ไอ้ลงไปก่อน ต้องแปลงร่างซะนั้นแปลงร่างไปก่อน
อีกทีไหมล่ะ
ครับ
เฮ้ย
ไปเลยอย่าตี
เบลเลยกี่ใบ
ไอ้ก้าวมันไม่สนใจมึงมันมันสนใจกูซะแล้ว
อ่าเอาประเภทที่สี่นะมีไหมครับถ้าไม่มีจะได้ตังค์คืน
สวยเนาะ
มันมีสามทีมนะเล่นไม่ได้
เฮ้ยสวยอย่างไรวะ
ก้าวระวังตัวเนอะ ลูกไหนก็สวยลูกไหนก็สวยแล้วข้าบอกน้องก้าวมาหาพี่ ฮะ เขาเลิกกันไปแล้ว เขาเลิกกันแล้ว
เบียวตีลูกผมไม่มีประโยชน์เลยนะ ขอบคุณครับ ต่อ เกินไปไม่ไหว เฮ้ยเดี๋ยวเราเต็มแล้วอ่ะ ได้นะ เดี๋ยวนี้ก่อน
เขาหมดยังอ่ะ เขาได้
โอ้โห